ครับ
แต่ว่าถ้าเรามองในมุมที่ดีก็เปิดโอกาสให้ดาวรุ่งได้โชว์ศักยภาพนะครับ
นี่ครับทางฝั่งของปทุมธานีครับตัวทำเป็นทางด้านของวรายุทธจันเสนานะครับ ตัวชงเป็นประเมศสิริสวัสดิ์แล้วก็ตัวเสิร์ฟเป็นนิชกุลศรีหไกร
ครับ
อ่ะมาดูฝั่งทางด้านของสุพรรณบุรีกันบ้างครับ ตัวทำเนี่ยเป็นพงษ์ระพีเพิ่มทรัพย์นะครับตัวชงเป็นธีรวัตรประกอบแล้วก็ตัวเสิร์ฟเนี่ย เป็นนนทนันชมชื่นนะครับ
ครับ
เป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนนะครับทางฝั่งสุพรรณบุรีครับ
ครับ พิสิทธิ์ถิ่นบางบนครับหมายเลขแปดของสุพรรณบุรี มาแล้วเปิดมาแต้มแรกนี่สุพรรณบุรีประเดิมนำหนึ่งศูนย์เลยครับ เป็นเสิร์ฟก่อนด้วยแล้วก็กินสองแต้มแรกเลยครับ แล้วพิสิทธิ์ถิ่นบางบนโอ้โหเด็ดขาดจริงๆครับลูกนี้ นี่ไม่ธรรมดานะครับพิสิทธิ์ถิ่นบางบนนี่เป็นน้องชายของโทนี่นะครับพรเทพถิ่นบางบนพี่ชายนี่ก็ติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้วครับตอนนี้ก็เป็นพ่อลูกอ่อนนะครับ
เสิร์ฟพลิกเน็ตไปเลยครับนี่ครับโอ้กาดจังหวะพลาดเลยครับทางด้านวรายุทธจันทรเสนา
ครับ โอ้โห ครับ
คือน้ำหนักมันได้นะครับ
ครับ
ถ้าเสิร์ฟน้ำหนักเบากว่านี้นี่ก็ลงในแดนตัวเองเลยครับ
ใช่ครับ
เอาเอา
นี่ครับวัดกันที่เกมเสิร์ฟครับ เอ้า
หูย เล่นสมุมเลยครับ
นี่ครับ ครับธีรวัฒน์ประกอบครับหันมายิ้มให้กับกล้องเลยครับ นี่ครับต้องยิ้ม เขินๆเลยครับนักตะกร้อของปทุมธานีครับดูลูกนี้ครับนี่ครับพักด้วยเข่าขวาครับแล้วชงเองกินเองครับหมุนตัวเตะ เป็นแต้มของสุพรรณบุรีสวยงามครับลูกนี้ ขยับออกนำสี่ต่อศูนย์ครับ ดูครับเจ้าน็อตวรายุทธจันทรเสนาครับโยนให้กับกายนี่คุณเสียไกลเสิร์ฟลูกนี้เป็นแต้มที่สุปทุมธานีครับไล่มาแล้วครับ นี่ครับ
ในจังหวะเสิร์ฟนะครับ
นี่ครับพิสิทธิ์ถิ่นบางบนครับ โอ้โหเสิร์ฟหนักจริงๆครับมาครับวรายุทธจันทรเสนา นี่ครับเดี๋ยวกล้องจับไปเราจะเห็นที่สวมสนับเข่าที่ด้านซ้ายนะครับ
ครับ
มาดูลูกเสิร์ฟของนิชคุณศรีหักไกลครับ ตัวเสิร์ฟของปทุมธานีโอ้โหยัดมาที่ต้าครับตรงนี้ มาแล้วครับเกี่ยวติดแล้วครับ ปรเมศศิริสวัสดิ์ชงครับวรายุทธจันทรเสนาเตะเตะ เด็ดขาดจริงๆครับหมายเลขสิบเก้าเนี่ย
เอาไปเอามานี่ขยับมาสูสีแล้วครับ
ครับ
ตอนแรกนี่สุพรรณบุรีมาดีเหลือเกินครับแต่ว่าพอ
ครับ
ตั้งจังหวะได้ขยับมานี่โอ้โหสูสีเลยครับ
เจ้ากายนิชคุณศรีหักไกลครับ ลูกนี้เสิร์ฟดีครับเอ๋นี่ครับโอ้โห ดีครับลูกนี้ดูครับ โยชงให้กับน็อตครับน็อตเตะมาครับอนุสารณ์วิโรจน์ชงดีเหมือนกันครับแหมธีรวัตรประกอบก็เตะเด็ดขาดครับเป็นแต้มของสุพรรณบุรีครับขยับขึ้นนำเป็นเจ็ดต่อหกแล้วครับ
ครับ สะใจครับจังหวะนี้ธีรวัตร ดูครับเพื่อนยกมาแล้วเรียบร้อยเลยครับแบบนี้ เกือบทันเหมือนกันนะครับแต่ว่าเกี่ยวไม่ได้ครับ
ครับ ปัจจุบันนี้ก็วัยสามสิบเจ็ดปีไปแล้วครับ
ก็มีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับ เอาครับดูจังหวะฟาดของปทุมธานีครับมีแต้มเหมือนกัน
วรายุทธจันทรเสนาครับ นี่ก็เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับดีกรีทีมชาติชุดนักเรียนไทยครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้มันติดยศ ที่ของ ลูกนี้ครับพิสิทธิ์ทินวังบน ปั่นยอดลูกนี้โอ้โหวรายุทธ ชงเองเตะเองแต่ไม่ดีเท่าไหร่ครับมาดูลูกทำของสุพรรณบุรีครับแหมสุพรรณบุรีเด็ดขาดกว่าครับ ธีรวัตรประกอบหมายเลขห้าครับ นี่ครับมาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจครับ
รูปร่างไม่สูงนะครับแต่ว่าขึ้นเนี่ยหูหยอดครับแล้วพลิกเน็ตด้วย
ครับ นี่ตัวทำในการขึ้นทำนี้ถือว่า หลังจากเปิดหัวร้อนแรงครับในเซตแรกนี่ครับเสิร์ฟไปเจ้ากายเปิดนิ่มๆแล้วครับดูครับวรายุทธจันทรเสนาเตะไปติดธีรวัตรประกอบครับ เป็นแต้มของสุพรรณบุรีครับนี่ธีรวัตรประกอบถึงกับยกมือโบกมือบ๊ายบายเลยบอกว่าเข้าทางผมแล้วว่าอย่างนั้นครับ
ก็ธรรมดาครับของเกมตะกร้อนะครับโอ้โหนี่คือเต็มหลังครับ
เต็มหลังครับ
เขาเรียกว่าเสี่ยงตายครับโอ้โหใช้หลังบล็อกเต็มๆเลยครับ
ครับ ครับ เปิดหัวครับวรายุทธลูกนี้ขึ้นฟาดแล้ว อ้าวติดบล็อกครับธนุศาสตร์ลวิโรจน์ชงให้ธีรวัตรประกอบเตะลูกนี้เป็นแต้มให้สุพรรณบุรีครับ เสิร์ฟดีครับแต่ว่าธีรวัตรประกอบลูกนี้ครับชงเองกินเองครับแหมนี่ครับเด็ดขาดจริงๆครับลูกเตะของธีรวัตรประกอบนี่แทบจะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
โอกาสพลาดยากมากครับ
คือไหวพริบดีเลยครับเนี่ยเวลาขึ้น แล้วใส่แบบโอ้โห เหมือนมีตาหลังครับ
ครับ แล้วแข็งแรงครับดูจังหวะลูกชง พิสิทธิ์เปิดขวาครับลูกนี้พักธนุศาสตร์ลวิโรจน์ชงให้เจ้าจอบ แหมลูกนี้ครับจอบเชื่อขนมกินได้ครับ โอ้โหเตะขึ้นเตะที่เป็นแต้มครับโอกาสพลาดนี่ต้องบอกว่าแทบจะศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับตั้งแต่เริ่มเกมในเซตที่หนึ่งขึ้นมานี่นะครับ
อืมดูครับ ครับ
เพราะว่าเบียดกันทุกแต้มนี่ลุ้นกันสนุกครับ
อืมทิ้งเน็ตอีกแล้วแล้วก็เป็นแต้มของสุพรรณเลย
ปั่นยอดครับลูกนี้โอ้โห สวยงามครับเป็นแต้มของสุพรรณบุรีครับ เครียดแล้วครับ นี่ครับเหมือนเล่นผ่อนคลายไปเลยนะครับสุพรรณบุรีเนี่ย นี่ครับแหมแล้วในเมื่อผ่อนคลายนี่มันก็ไม่มีความกดดันครับ
ครับ
ธีรวัฒน์ประกอบเขาขึ้นเตะแบบสบายๆครับแล้วก็เป็นแต้มให้กับสุพรรณบุรีขยับนำไปที่สิบเก้าต่อสิบครับ ขึ้นแท่นแล้วครับตอนนี้สุพรรณบุรีนำที่ยี่สิบต่อสิบครับ โอ้โหเสริมลูกนี้เด็ดขาดจริงๆครับพลิกเนตแล้วก็ส่งเป็นแต้มให้สุพรรณบุรีเอาชนะไปได้ในเซตที่หนึ่งครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบครับ
ก็ถือว่า ห่างพอสมควรนะครับแต้มในเซตแรกนะครับ
ครับ
จะแก้ยังไงครับทางด้านของปทุมธานีครับ นี่ครับเซตแรกครับ สุพรรณบุรีเอาชนะไปนะครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบแต้มนะครับ ก็สำหรับ
เป็นฝ่ายได้เสิร์ฟก่อนครับปทุมธานี นี่จะคุณเสียไกลเปิดเสิร์ฟลูกนี้ ธนุศาสตร์ลวิโรจน์ครับชงโอ้โหธีรวัฒน์ประกอบนี่เตะแบบเหลี่ยมเขาแบบลอยตัวขึ้นสูงครับแล้วก็เตะได้เด็ดขาดมากครับ นี่ครับ หยอดเข้าไปครับธนุศาสตร์ลวิโรจน์เกี่ยวซ้ายชงซ้ายธีรวัฒน์ประกอบเตะ โอ้โหเป็นแต้มให้สุพรรณบุรีอีกครั้งครับพยายามนำไปที่สองต่อศูนย์
ปิดบล็อกก็ลงครับวันนี้อะไรก็ดูเป็นใจครับสุพรรณบุรีนี่ครับขึ้นฟาด
ลูกนี้เสิร์ฟปั่นมาเจ้าโยชงให้กับน็อตครับวรายุทธจันทรเสนาเตะเป็นแต้มให้ปทุมธานีอีกครั้งครับ
อืมนี่ขึ้นก็ไม่ค่อยพลาดเหมือนกันนะครับ
ครับ นี่ครับหมายเลขสิบเก้าครับ พักปิดเทอมยาวไปหนึ่งปีครึ่งครับแต่กลับมาก็ยังเด็ดขาดเหมือนเดิมครับ นักตะกร้อจากอำเภอประจักษ์จังหวัดอุดรธานีครับ สามเท่ากันแล้วนะครับ เอาละครับลูกนี้ดูว่าว่าสุพรรณบุรีจะแก้ได้ไหม เป็นแต้มของสุพรรณบุรีครับ ลูกเตะของธีรวัฒน์ประกอบมีโอกาสน้อยมากครับที่จะเสียนะครับดูจากการขึ้นเตะของ
ครับ
เขานะครับดูครับลูกนี้เตะแล้วมันฝังนะครับบล็อกก็บล็อกยากครับ ลูกนี้ครับเกี่ยวนิ่มๆแล้วครับปรเมศชงให้กับวรายุทธจันทรเสนาเตะไปติดบล็อกของธีรวัฒน์ประกอบครับเป็นแต้มของสุพรรณบุรี
เอา ครับอันนี้ถือว่าบล็อกได้แต้มนะครับสุพรรณบุรี นอกจากทำแต้มได้ก็บล็อกได้แต้มด้วยนะครับ
ครับ
นี่ครับโอ้ย
โอ้โห แม่งบล็อกดีนะครับลูกนี้ บล็อกแล้วแบบจังหวะลูกมันโดนที่ขาแล้วบอลมันลูกมันกระโดดลงที่แดนของปทุมธานีครับ
ดูจังหวะเสิร์ฟลูกนี้แหม่ตั้งได้ครับแต่ว่าจังหวะจบเป็นยังไงโอ้ชัดเจนครับขึ้นแล้วก็ได้แต้มครับ
ครับธีรวัฒน์ประกอบครับตามที่เรียนบอกก่อนหน้านี้ครับการขึ้นฟาดของเขานั้นแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ โอกาสพลาดนี่น้อยมากครับ ถือว่าเป็น key man สำคัญเลยนะครับในแมตช์ชิงนี่ทั้งการขึ้นฟาดแล้วก็ขึ้นบล็อกอีกได้แต้ม เก้าต่อสิบสามครับ เป็นฝ่ายไล่ตามมาครับสุพรรณบุรีในเซตที่สอง ตรงนี้ปรเมศชงดีครับวรายุทธจันทรเสนาก็เตะได้อย่างเด็ดขาดครับ โอ้โห นี่ครับสมราคาดีกรีทีมชาติชุดนักเรียนไทยนะครับวรายุทธจันทรเสนา
สิบสี่ต่อเก้าไปแล้วครับตอนนี้ปทุมธานี
ครับ ดูครับเจ้ากายเปิดนิ่มๆครับโยชงให้กับน็อตครับลูกนี้โอ้โห เป็นเกมของปทุมธานีเลยครับในเซตที่สอง
แต้มเริ่มไหลแล้วนะครับ
ครับนี่ครับคือมาแล้วมาแบบไหลเลยนะครับ มาแล้วคือมาเลยครับมาแล้วกดอยู่ครับ
ก็เรียกว่าฟาดเป็นลงครับนี่ต่อให้ติดบล็อกเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าลูกเป็นใจนี่ก็
ครับ นี่ครับตอนนี้ปทุมธานีต้องบอกว่าทำอะไรก็ดีไปหมดครับวรายุทธจันทรเสนาเตะแบบไม่ต้องกดดันครับเป็นแต้มให้สุพรรณบุรีเออเป็นแต้มให้ปทุมธานีครับขยับขึ้นแท่นไปแล้วครับนำที่ ยี่สิบต่อสิบครับ นี่ครับทำอะไรก็ดีนะครับในเซตที่สองเนี่ยปทุมธานี ดูครับว่าจะปิดเกมในเซตที่สองได้หรือไม่ เรียบร้อยครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบ
เอาครับขยับมาเท่ากันครับหนึ่งต่อหนึ่งเซตนะครับปทุมธานีกับสุพรรณบุรี
เซตที่สามซึ่งเป็นเซตสุดท้ายนี่จะบอกว่าใครนี่พลาดพลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ถ้าพลาดนี่ถือว่าปล่อยเหรียญทองหลุดมือครับจาก ธีรวัฒน์ประกอบครับ โยนให้พิสิทธิ์ถิ่นบางบน ปั่นยอดลูกนี้เอาครับนิจกุลเสียไข่ชงให้วรายุทธจันทรเสนาเตะ เปิดหัวนำก่อนเลยครับในเซตที่สามนะครับปทุมธานีนำแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ปั่นยอดลูกนี้เอ้าเป็นแต้มของสุพรรณบุรีครับโอ้โหลูกนี้ทำได้ดีครับพิสิทธิ์ถิ่นบางบน
ลูกแบบนี้นี่น้ำหนักเท้าต้องเป๊ะนะครับ
ครับ
นี่ก็เกือบทันเหมือนกันนะครับเนี่ย
ครับ ถือว่าช้อนไม่ทันนะครับวรายุทธจันทรเสนา นิจกุลเสียไกลเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟดีครับแต่ว่าเกี่ยวติดครับธีรวัฒน์ประกอบเตะลูกนี้ เอาละครับลูกนี้นิ่มๆแล้วครับธีรวัฒน์ประกอบเตะเอายังติดบล็อกครับโอ้โหแต่ว่าลูก ดีครับเป็นแต้มของสุพรรณบุรีขยับนำที่สามต่อสอง
ดาบแรกเก็บได้ครับแต่ว่าดาบสองนี่ไม่รอดครับ
ครับ
ธีรวัฒน์นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับขึ้นแต่ละทีนี่
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะไม่พลาดครับ
ชื่อของเขาคือชื่อเล่นคือเจ้าจอบนะครับ จอบ
ปทุมธานีกับสุพรรณบุรีครับเสมอกันอยู่ต่อหนึ่งต่อหนึ่งเซตนะครับเสิร์ฟจังหวะนี้เอาละครับ เป็น ปทุมธานีครับฟาดลงไป
โอ้โห นี่ครับเด็ดขาดจริงๆครับมือปราบสัมภเวสีครับวรายุทธจันทรเสนาหมายเลขสิบเก้าครับ หนึ่งในผู้เล่นของอินซีเจ้าวิหาปทุมธานีชุดแชมป์ พิสิทธิ์ถิ่นบางบนครับลูกนี้เสิร์ฟ เอาละครับเจ้าโยชงให้กับเจ้าน็อตครับเตะลูกนี้โอ้โหเตะฝังจริงๆครับเป็นแต้มของปทุมธานี นี่ครับจังหวะลอยตัวขึ้นฟาดนี่ลอยได้สูงครับแล้วก็เตะฝังครับทำให้ ฝั่งตรงข้ามนั้นบล็อกแล้วเกี่ยวยากครับนี่ครับดูครับลอยตัวขึ้นสูงครับแล้วเตะแล้วฝังนะครับเนี่ย คือบล็อกยากครับแล้วก็เกี่ยวยากครับลูกลักษณะสไตล์นี้ครับนี่ครับ ที่ใครที่มันนะครับ โอ้โหลูกนี้ครับพิสิทธิ์ถิ่นบางบนเสิร์ฟเป็นแต้มให้สุพรรณบุรีครับ ห้าเท่ากันครับ นี่ครับวรายุทธจานี่ต้องตานี่จ้องเขม็งเลยครับโยนเข้าไปที่จุดโฟกัสครับ ลูกนี้ธีรวัตรประกอบโอ้โหตอบโต้แล้วเป็นแต้มให้กับสุพรรณบุรีขยับนำไปที่หกต่อห้าครับ ออกอาการสะใจครับธีรวัตรประกอบ คู่นี้นี่ต้องบอกว่าเป็น
อืม
บิ๊กแมตช์ภาคกลางเลยนะครับ
ครับ
หนุ่มเมืองหนุ่มปทุมธานีพบกับหนุ่มเมืองขุนแผนสุพรรณบุรีครับ เจ็ดห้าครับสุพรรณบุรีกลับมาขึ้นนำอีกครั้ง มีเสิร์ฟดีครับพิสิทธิ์ถิ่นบางบน ยิงไปที่ปรเมศศิริสวัสดิ์ครับแล้วก็เป็นแต้มให้สุพรรณบุรีขยับนำไปที่แปดต่อห้าแล้วครับ
ครับดูภาพช้าครับแม่ไปกักกันนะครับ คือทิศทางเนี่ยไปตรงตัวกลางนะครับแต่ว่า
มาดูการเสิร์ฟของฝั่งปทุมธานีครับโดยนิจคุณศรีหักไกล นี่แหละครับธนุศาสตร์ลวิโรจน์ครับชงหวานหวานทานอร่อยครับลูกนี้ธีรวัฒน์ประกอบเตะเป็นแต้มให้กับสุพรรณบุรีครับนี่โอ้
โอ้โหนี่ขนาด ซัดอย่างแรงเลยครับก็ยังลงครับโอ้แล้วยืนอยู่ตรงนั้นเลยครับผู้เล่นของปทุมธานีเข้าจุดเกรงใจอีกแล้วครับ
ครับ ครับ ครับนี่ครับแม่เจ้าโยปรเมศศิริสวัสดิ์แล้วก็นิชคุณศรีไกลครับเป็นจุดเกรงใจเลยครับ
นี่ครับ
ครับ ปรเมศเกี่ยวขวาชงซ้ายครับวรายุทธจันทรเสนาเตะสวยครับลูกนี้เตะฉีกหนีบล็อกไปทางฝั่งด้านขวาของคู่ต่อสู้ครับเป็นแต้มให้กับ ปทุมธานีครับไล่ขึ้นมาเป็นแปดต่อสิบเอ็ด
อืมก็บล็อกได้นะครับแต่ว่าก็
สิบเอ็ดแปดแล้วครับสุพรรณบุรี โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีมากครับพี่สิทธิ์ทินบางบนนี่ครับ ต้องบอกว่าเวลานี้นี่เสิร์ฟไม่เป็นรองพี่ชายเลยครับแม้ว่าพี่ชายจะติดทีมชาติชุดใหญ่นะครับแต่ว่าเจ้าตัวนั้นยังไม่ถึงทีมชาติชุดใหญ่ครับแต่อนาคตนี่ก็เป็นไปได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าอายุยังน้อยนะครับสำหรับ เจ้าต้านี่เพิ่งยี่สิบสองปีเท่านั้นครับตัวเสิร์ฟของสุพรรณบุรี
นะครับมาดูจังหวะนี้ครับ สุพรรณบุรีครับจะเสิร์ฟ เสิร์ฟลูกนี้ตั้งได้เอาละครับยกมาแล้วฟาดจังหวะนี้ติดบล็อกแต่ว่าไม่เหลือนะครับ
ต้องบอกว่านักตะกร้อระดับนี้แล้วผ่านเสือสิงห์มาโชคโชนครับ ถ้าเพื่อนร่วมทีมชงให้ขนาดนี้ถ้าเตะพลาดนี่ต้องบอกว่าต่ำกว่ามาตรฐานครับ มาดูครับเจ้าเซฟลงมาจะแก้สถานการณ์ให้ปทุมธานีได้หรือไม่ครับ แต่ว่าเสิร์ฟลูกนี้ธีรวัฒน์ประกอบโอ้โหนี่ครับผิดแต่ยังไม่ดีครับวรยุทธ์จันทรเสนา เตะยังไปติดบล็อกของธีรวัฒน์ประกอบครับ
โอ
โอ้โหนี่ท้ายเกมทำอะไรก็ดีไปหมดครับ
้ ครับโอ้โหนี่ขนาดเปลี่ยนตัวเสิร์ฟลงมาก็ยังเสียแต้มนะครับ
ครับ โอ้โหนี่ครับมือปราบสัมภเวสีครับเตะไปติดบล็อกของเจ้าจอบธีรวัฒน์ประกอบครับเป็นแต้มของสุพรรณบุรี
เสิร์ฟมาเอาเอาแล้วโอ้โหยังได้ครับฟาดลูกนี้อ้าวยังยื้อได้อยู่ครับ
โอ้โหไม่ยอมง่ายๆครับ นี่ครับถ้าไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะครับ
ครับ
แต่ว่าลูกนี้เป็นเกมเสิร์ฟของปทุมธานีครับสุพรรณบุรีได้เปรียบแน่นอนครับลูกนี้ชงมาอาครับธนุศาสตร์เกี่ยวได้อย่างนี้เอ้า ยังเป็นเกมของปทุมธานีครับวรายุทธเอ๊ะไม่ปล่อยออกครับปรเมศยังได้ครับ นี่ครับแหมวรายุทธจันทรเสนาเหมือนให้ซ้อมฟาดนะครับ
ถือว่ามั่นใจในเพื่อนแล้วครับ
ครับ
จริงๆตัวสักครู่นี้ครับปล่อยก็อาจจะออกนะครับ
ครับ
ดูทิศทางของลูกแล้ว อ้าวแล้วเจ็บ ตัวเสิร์ฟเจ็บครับตอนนี้ จังหวะยืดขึ้นบล็อกเลยครับ
ครับ
คือไม่ค่อยได้บล็อกเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ปั่นยอดลูกนี้เข้าทางครับธนุศาสตร์ลวิโรจน์ชงธีรวัฒน์ประกอบไม่พลาดครับ ส่งให้สุพรรณบุรีปิดเกมในเซตที่สามครับเอาชนะปทุมธานีไปได้ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ ครับ
โอ้ก็ต้องบอกว่าสนุกสุดมันครับสูสีครับจนมาเซตที่สามเนี่ยนะครับ